สภาพแห้งแล้งแบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาของบรรดาต้นไม้ที่อาศัยในป่า Deciduous forest นะครับ หรือว่าป่าผลัดใบนะครับ เป็นต้นเต็งนะครับ ที่ผลิใบอ่อนออกมาใหม่ๆนะครับ เป็นต้นตูมกาขาวนะครับ ที่ผลิใบออกมาพร้อมช่อดอกนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่ขึ้นในป่าผลัดใบป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณนะครับ รวมถึงต้นแดงที่อยู่ข้างบนนะครับ ที่ผลิใบใหม่นะครับ ทั้งที่ยังไม่มีฝนนะครับ ดินก็มีความแข็งความแห้งมากนะครับ แถมยังมีเพิ่งไฟป่าก็เพิ่งผ่านไป เป็นต้นแดงอายุมากนะครับ แต่ก่อนก็มีสัตว์มาอาศัยนะครับ เพื่อที่จะอยู่รอดเจริญเติบโตในป่าผลัดใบนะครับ ตอไม้เนื้อแข็งตอนี้นะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้นี่ก็ไฟป่ามาก็ไม่เห็นสภาพที่โดนไฟเผาไหม้ดำนะครับ สภาพยังคงเดิมนะครับ เป็นตอไม้เนื้อแข็งนะครับ ถ้าไม้เนื้อแข็งบางชนิดนะครับ โดยเฉพาะไม้รกฟ้า หรือว่าไม้เสียก ไม้เชือกนะครับ มักจะเป็นไม้ที่ไม่เป็นถ่านนะครับ ติดไฟ เป็นเผาไหม้เป็นขี้เถ้านะครับ เวลาล้มนอนพรภัยลงนี่ก็ ค่อยๆเผานานอยู่ ใช้เวลานานนะครับไม่เหมือนไม้ชนิดอื่นๆไม่ค่อย โดนไฟป่า เผาทะลุทะลวงเข้าไปข้างใน กิน ระยะเวลานานนะครับ แล้วก็ไม่เป็นถ่านนะครับ แต่ไม้นี่ก็เป็น ไม้เนื้อแข็งนะครับน่าจะเป็นพันชาตินะครับ เป็นไม้ที่ นิยมเอาไปทำถ่านเหมือนกันนะครับมีความ หนักมีความ ร้อนสูงในส่วนของการเผาถ่านนะครับ เหลือแต่กิ่งนะครับ ก็ผลัดใบจนเกลี้ยงนะครับ ต้นมะขังแดงนะครับ ตามกิ่งตามลำต้นก็จะมี หนามแหลมคมนะครับ ก็เป็นไม้ที่ขึ้นเฉพาะป่า ผลัดใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่า เบญจพรรณป่าเต็งรัง ผลัดใบไม่เหลือสักใบนะครับ เหมือนต้นไม้ที่ยืนต้นตาย กระจายพันธุ์ตามป่า ผลัดใบ ป่าเบญจพรรณ ป่าแดงป่าแพะป่าเต็งรัง หรือว่าป่าโป่ง ทนความแห้งแล้งทนไฟป่า ทน มีความทนไฟได้ดีนะครับไม้ชนิดนี้ เป็นต้นแดงอายุมากนะครับ แล้วก็เป็นโพง มีมดดำเล็กนะครับ ข้างในโพรงนี่ก็ แต่ก่อนก็มีสัตว์มาอาศัยนะครับ ทั้งนกทั้งหนูทั้งกระรอก ทั้งอีเห็นนะครับ ลักษณะโพรงแบบนี้แต่ช่วงนี้ไม่อยู่นะไปอยู่ที่อื่น เพราะว่ามีไฟป่า ต้นไม้หลายชนิดนะครับบางส่วนทั้งที่โดนไฟป่านี่ก็โดนไฟป่าผ่านเสร็จไปไม่นานเท่าไหร่นะก็มีการผลิใบใหม่นะครับเปลี่ยนใบอ่อนๆออกมาให้เห็นถึงความมีชีวิตชีวามีความอ่อนในช่วงของใบนะครับความสวยงามตามธรรมชาตินะครับทั้งที่ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีพายุฤดูร้อนฝนตกลงมานะครับแต่ว่าอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะมีเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเกิดพายุฤดูร้อนในช่วงฤดูแบบนี้นะครับหลังจากที่ไฟป่าผ่านพ้นไปนะครับถึงแม้จะไม่มีความชื้นน้ำฝนลงมาแต่ก็ต้นไม้นะครับก็จะอาศัยความชื้นของตัวเองนะครับที่สะสมมาเพราะว่าไม้มันไม่ตายมันก็จะมีความเปียกอยู่ในตัวแล้วก็คายน้ำนะครับให้ความชื้นเมื่อ <coughs> ความชื้นไม่พอก็ผลัดไปเหมือนต้นไม้ที่แห้งตายนะครับปล่อยให้ความชื้นคลายตัวลงสู่ด้านล่างรากก็จะดูดซับเอา น้ำจุลินทรีย์ต่างๆสร้าง ตัวเอง ขึ้นมาให้มีชีวิตชีวาผลิใบ ออกมาใหม่นะครับ ถึงจะมีไฟป่า ผ่านพ้นไป ใหม่ๆนะครับ ไม่นานก็ มีการ ผลิใบอ่อนออกมานะครับ ทั้งที่ พายุ ฤดูแล้งยังไม่มีฝนลงมานะครับแต่คงอีกไม่นานนะครับ มันเป็นลักษณะ หมุนเวียนกันอย่างนี้นะครับประจำทุกปี ทั้งที่ยังไม่มี น้ำฝนยังไม่มีความชื้นนะครับแต่ก็สามารถที่จะ ผลิใบให้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาหลังจากไฟป่านะครับ ก็เป็นลักษณะของ ป่า ผลัดใบนะครับ รั้วป่า Deciduous Forest นะครับ เป็นต้นเต็งนะครับที่ ผลิใบอ่อนออกมาใหม่ๆนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้น ตูมกาขาวนะครับ จะกระจายพันธุ์เฉพาะป่าผลัดใบนะครับ เป็นต้นตูมกาขาวนะครับที่ผลิใบออกมา พร้อมช่อดอกนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่ ขึ้นในป่า ผลัดใบป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณนะครับ รวมถึงต้นแดงที่อยู่ข้างบนนะครับที่ผลิใบ ใหม่นะครับ ทั้งที่ ยังไม่มีฝนนะครับ ดินก็มีความแข็งความแห้งมากนะครับแถมยังมี พึ่ง ไฟป่าก็เพิ่งผ่านไปใหม่ๆนะครับ แต่ต้นไม้นะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ยังไม่ตายนี่ก็สามารถที่จะ มันจะมีความ ร่วงโรยนะครับใบก็จะผลิใบในป่าต้นไม้ผลัดใบนี่ก็จะ ผลิใบออกเหมือนไม้ที่มัน หมด แรงหมดกำลังนะครับ เหมือนคน อ่อนล้านะครับร่วงโรย ผลัดใบร่วงจนเกลี้ยงนะครับมองไปเหมือนต้นไม้ที่มันยืนแห้งตาย แต่นั่นก็คือลักษณะที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการผลิใบใหม่ออกมานะครับ เพราะว่ามันถึงเวลาในช่วงหน้าแล้งในช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยนะครับในช่วงหน้าแล้งก็จะมีการที่มีความแห้งแล้งนะครับ สภาพพื้นดินนี่ก็ไม่มีความชุ่มชื้นไม่มีน้ำฝนนะครับมันก็จะทำปฏิกิริยาด้วยตัวของมันเองนะครับเนื่องจากว่าต้นไม้ที่ยังมีชีวิตนี่ก็จะมีความชื้นมีน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เมื่อทิ้งส่วนที่มันแก่ที่มันหมดแรงนะครับหมดอายุลงไปสภาพแห้งแล้งแบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาของบรรดาต้นไม้ที่อาศัยในป่า Deciduous Forest นะครับหรือว่าป่าผลัดใบนะครับซึ่งต้นไม้แต่ละสายพันธุ์แต่ละชนิดแต่ละสกุลนี่ก็ขึ้นตามป่าพื้นที่ที่เหมาะสมของเขานะครับถ้าได้น้ำฝนจากพายุฤดูร้อนนะครับก็จะยิ่งทำให้มีการเจริญเติบโตการผลิใบให้เห็นได้เต็มป่านะครับนี่ก็เป็นเพียงเริ่มต้นนะครับต้นนี้ก็จะเป็นยางพวงหรือว่าต้นกุงนะครับก็เพิ่งแตกขึ้นมานะครับจากการโดนความร้อนของไฟป่านะครับเพิ่งผ่านพ้นไปไม่กี่วันนะครับก็มัน ยังมีชีวิตอยู่นะครับ มันก็มีการสะสมน้ำนะครับ ทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีฝน สภาพพื้นดินไม่ได้เอื้ออำนวย ไม่มีความชุ่มชื้นที่จะมีการหล่อเลี้ยงได้เต็มที่นะครับ ก็จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ใบหรือกิ่งลำต้นที่มันอายุมากที่พร้อมที่จะร่วงโรยนะครับ ตามกาลเวลา ก็จะเพิ่มความชื้นให้กับตัวเองขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ เพื่อที่จะอยู่รอดเจริญเติบโตในป่าผลัดใบนะครับ